ตัวน้อยก็ได้ตัดเอาหั่นแหละ
นะ
อืม
มันอยากกินไป
เอาผ้ามาบ่ได้จะถือเลื่อยมาอยู่บ่
เออนะถือมาจะปะ
อืม สัตว์ไปเนาะ
เออสัตว์ออกไปทางไหน
เวลาเพิ่นรถดุดแล้วมันสิดุดดุดถิ่มนะ
แล้วผู้ผู้ผู้บอกว่าหานกษัตริย์ไปอีก
บ่เห็นปะบนกาจับซิเนาะปะบนเนาะเว้ยจับดีๆเด้อ
แม่เฒ่าเราสิเมื่อปิ้งพี่น้อง
ว้าย่านเด้ โดยกราบสบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อ โดยมาพบพ่อกับน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องพบพ่อมื้อนี้กาอยู่หมู่บ้านไซบุญเนาะพี่น้องอ่าดินจัดสรรเนาะเพิ่นบุกเบิกใหม่พี่น้องกายมากะมาส่งแม่เฒ่าเนาะแม่เฒ่าคำเพิ่นมาแล้วก็แบบ ใกล้เติบเนาะจากเตาถ่านหั้นนะก็ต้องได้ขี่รถมาเลยมานำแม่เฒ่ามื้อนี้กะมาส่งเพิ่นป้านางกะมากับป้าบนเนาะสองคนพี่น้องไอ้เพิ่นก็ได้น้องราตรีกะขี่มาส่งแม่เฒ่าอยู่พี่แหละเพิ่นบุกเบิกพี่น้องว้าคักแฮงเนาะ แบบ <laughs> รถแมคโครกับพี่น้องทั้งในพุ่นแหละพี่น้องแบบ ป้านางเพิ่นขอเนาะเพิ่นก็ให้พี่น้องใจดีแฮงแบบพื้นหั้นนะ บางหม่องเพิ่นก็บ่ได้อยากให้เนาะอันนี้เพิ่นแบบอาจจะบุกเบิกขายหั้นแหละ อ่าดินจะดินจัดสรรตามใจบ่เพิ่นว่าจังใดพี่น้องเนาะอ่า เพิ่นหาก็บุกเบิกสองมื้อนี่แหละหรือสามมื้อแหละ กายมาก็เห็นเนาะ <laughs> โดยเดี๋ยวไปหาแม่เฒ่าเพิ่นก่อนพี่น้องตัดผู้เดียวอยู่เพิ่นกะลูกสาวบ่ได้มานำเนาะเพราะว่าเอื้อยแอนนาเพิ่นไปหาหน่อไม้ เพิ่นบ่ได้มาแล้วก็สิมาตัดผู้เดียวเพิ่นก็ผู้ โดยเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะ โดยพี่น้อง อันนั้นก็สิเป็นทางมาแต่เต้าถ่านพี่น้องซื้อมาหั่นแหละเนาะขี่มาทางนี้พี่น้องใกล้เติบ โดยแต่ว่าทางนี้ก็มาแต่บรรทัดนี่ก็สิเห็นเลยเนาะมีทางแดงเด้ทางแดงเข้ามา อืมดินจัดสรรพี่น้องเพิ่นอาจจะแบบบุกเบิกขายบ่หรือว่าจังใดเนาะ แบบใจดีได้พี่น้องเพิ่นก็ปันพื้นอีหยังให้หั้นนะ มาในทางบรรทัดพู้นแหละก็สิเห็นเลย อ๋อกว้างแฮงอีหลี ที่ดินเพิ่น ดินจัดสรรตามใจ <laughs> เพิ่นบุกเบิกแบบนี้แหละเดี๋ยวไปหาแม่เฒ่าเพิ่นก่อนเนาะ จอดรถไว้เด้ ฝากไว้หั่น มื้อนั้นก็เห็นป้านางเพิ่นมาตัดอยู่ ว้าหนทางเปื้อนคักอะไรอันนี้ แบบ พื้นแบบนี้นะพี่น้องตัดเอาเนาะเพิ่นเอารถแมคโครดึงลงมาแล้วก็ จักสิได้ส่ำใด <laughs> ถ้ามันหลุดออกจากการเก็บเอาคือสิง่ายอยู่ เบิ่งก่อน กว้างขวางหลายแถวนี้ หนทางหั้นนะ ลมคักเนาะแม่เฒ่าเนาะ ใส่เกิบนี่คือสิบ่ได้แล้วซะ <laughs> ปลดเกิบเอาเลยค่ะนี่ <laughs> โดย
ที่เจ้าที่เจ้าที่ตรงแม่
อืม โอ้เอาแม่เฒ่าสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย โอ้พี่น้อง ได้อยู่บ่เลย <laughs> เออทางในหูจักว่ามีบ่จักเนาะ
จ้าเงินก่อน ก็นี่นิด
แถวในหั่นนะอันนี้มันเป็นทางนอกมันได้ มันบ่ขาดจากกัน
เยอะมันไปเนี่ย
อืม
อืม
ยังไงปลดเกิบใส่เลยแม่เฒ่านี่เนาะ <laughs> มาคนเดียวเอ้ยนาบ่ได้มานำ
อืม
ได้อยู่บ่
จ้า
ได้แถวนะไม้น้อยๆ
อืม
ว่าแถวนะ ตัวน้อยก็ได้ตัดเอาหั่นแหละ
อืมเนาะเดี๋ยว
อืม
มันเนี่ยถึงไป
เอาผ้ามาบ่ได้จะถือเลื่อยมาอยู่บ่
เออนะถือมาดีกว่า
อืม คักๆโอ้ยแม่เฒ่าเฮ็ดเลย เอาผ้าพันเอา แข็งแห้งเลยเพิ่นน่ะ
โอ้ยแข่งกับแข่ง
บ่แข็งก็ต้องแข็งเอาได้อ้ายเอ้ย
บ่แข่งก็ต้องแข่งแล้ว
<laughs> ต้องสู้นะติ เพิ่นบ่ได้เอาเลื่อยมาตัดเอาเลื่อยด้ามเดียวนะแม่เฒ่า
เคยทำดี
ตัดแล้วเฮ็ดจั่งใดกินข้าวเช้ามาแล้วบ่จ๊ะนะ
กินก็ได้
กินกับหยังน่ะ
กินกับลูกไปชี้ง่ายเลยเฮ้ยเช้า
อ๋อโดย ดีแหละ ตอนแรกก็ว่าคิดว่าแม่เฒ่ามาแล้ววะ <laughs> พอดีเห็นเพิ่นพี่น้องเอ้ยก็เลยแวะมาเอานำกันเลย มันไกลก็เติบเนาะย่างมาก็บ่ไหวแล้วไปหาข้าวมากินเลยติ
เออ
<laughs>
ตอนเต้นแล้ว
อืม โหด ได้ด้นเดียว เพิ่นบุกเบิกฮอดในพู้นแหละพี่น้องบุกรถแมคโครเพิ่นเนาะ อ้อ โอ้ ทางนั้นอีกว่ามีสองคันนะแม่เฒ่า รถแมคโครนะ
อืม ไปทางเลิกบ่
นี่นี่เฮาว่าอยู่พี่ ไม้น้อยๆนะมาเบิ่งดูทางนี้
ทางยังไง
ข่อยย่างเด้อระวังน้ำเด้ บ่ได้ใส่เกิบนะ <laughs> อืม
โอ้ย ย่าน้ำมันได้คือใจของ
น้องลอตตี้ก็บ่ได้ใส่พี่น้องมันอันนั้นเด้ มันมันย่างบ่ได้
เยอะ
<laughs> มื่น
ไปหาเจ้าไปอยู่
คอยมาเด้อ
น้ำกับน้ำดงโอ้
เออ นี่นี่โดนน้อยๆนี่แหละ ว่าโดนน้อยๆนี่ แถวนี้หลายๆเนาะแม่เฒ่าแต่ว่าตัดบ่ได้เนาะ
เออเท่านี้เสียดาย
ไม้อันต้นใหญ่ๆหั้นนะพี่น้องคักอันนี้พูแบบนี้แหละแต่เก่าก็มาเก็บกับปะบนกับอ้ายพามี
ไม้อันนี้ดี
อืม
ก็คือ
อิหยังใหม่ยังไงนี่
จากไม้สิ
โอ้โอ้ น้ำเลยค่ะเว้ย
ฮะ
น้ำว่ะ
น้ำบ่ฮะ
น้ำ เออ ในแม่เฒ่าเพิ่นสิตัดตัวนั้นก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิไปดึงซอยเพิ่นตัวนี้เนาะ ได้บ่แม่เฒ่าตัวนี้เนาะ
อืม
ตัวนี้แหละ
อะไร
เกิบก็ใส่บ่ได้เออ บ่ได้
เอ้ยมีได้ได้มีแต่
นั่นนั่น
มันมีค่า
มันบ่ขาดจากกันเนาะ เด้นี่ตัวนี้ได้อยู่
อันนั้นคิดแล้ว
โดนใหญ่เติบอยู่ดอกหน่อย <laughs> เอามาซอยเอา มันบ่ขาดบ่ได้จัก น้ำร้อยเลย
โอ้ยอันเนี้ยน้ำน้ำ
เก็บให้เพิ่นก่อนเนาะ มันรุด เออเออ มันบ่ได้ใช้เกิบมีระยะหน่อยหนึ่ง ปวดม้าก็จะเข้ากล่องนำเลย ดึงมาให้เพิ่นพี่น้องแต่ไม้น้อยๆแบบนี้เนาะ เพิ่นตัดเอาตัวนั้น อืม สัตว์ออกไปนอกหั่นล่ะ
ชัดไปทั้งเลย
ถ้าเฮาบ่ออกไปแคมทางนั้นบ่นั่น
อืม
ว่าอันนี้หาเดี๋ยวรถโจกเพิ่นมาเพิ่นกระดุด
ว่าเจ้ายังสิหุ่นได้ขนาด
เอาตัวหน่อยยังออกไปนอกเลย เวลาตัดแล้วหั่นน่ะ
ด้านแรกก็หุ่น
อืม
แล้วก็ยังที่พูดรู้ จะนำตัดที่ดี
อืม ค่อยๆเนาะน้ำน้ำพี่น้องเอ้ย
น้ำตรงนี้นะ
<laughs> แถวพี่ก็หลายอยู่ แต่ว่ามันเอายากเนาะ
อันนี้นะเขาจะไม่ได้
แบบเฮาตัดจักอิหยังคือสิง่ายคักพี่น้องเอ้ยหลายพื้นก็พู้
แม่นะ แค่ยากคือ
โอ้สะออนเด้ <laughs> บรรยากาศก็ฝนพี่น้องเริ่มมาอีกแล้ว
แม่นะ แต่เป็นอะไรทำได้
อืม ค่อยๆค่อยๆ อืม เดี๋ยวเพิ่นตัดตัวนี้อีกเบิ่งเขาสิเหยียบให้อึบ อืม เด้ ตัวนี้ง่ายๆเนาะ ดึงเอาคือสิคักเนาะแม่เฒ่า
โอ้ย
ว่าถ้าว่ามันหลุดเบิดหั้นนะ
แม่
<laughs> ดึงดึงเอา
ดูเม็ดที่สุดที่สุดไปแล้วสิ
เพิ่นว่าว่าอยากได้อยากได้ส่ำใดก็เอาโลดเพิ่นว่าคะแนนคะแนนตัดเอาได้ว่ะ <laughs> เพิ่นก็ใจดีแฮงๆพี่น้อง
เออกับแม่นี่แหละ
ให้ บางหม้องเพิ่นก็บ่ให้เอาเนาะ เพิ่นก็เป็น
เดี๋ยวก็มองไปที่มีเฮอได้
เพิ่นขอขอก็บ่ให้เพิ่นว่า
โอ้ก็ดีเฮอได้
อยากเอาไว้ แต่ว่าอันนี้เพิ่นก็ใจดีเนาะเพิ่นแบ่งปันให้
นี่อัน รุดลงเลยที่ทอดนะเด็ก
อืมโดย
ตาสิบสี่ฮะ
อันนี้แบบ
แม่เท้าไปขอเอาคืนนี้นะ
อืม
ขอแล้ว เอาโลดแม่เท้าแม่เจ้ามีแห้ง
เพิ่น แม่นเลยเพิ่นดุดเนาะพี่น้องถ้าว่าปะไว้ก็จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังมันเป็นกองอยู่แบบนี้นอกจากแบบมันมันตายแล้วก็จูด
นี่ อืม
ปะไว้ก็มันบ่มีประโยชน์เสียดาย
ไม่ได้
ให้คนก็ดีกว่า
แม่เท้าเอา
อืม
คนนั้นมีแห้ง
แม่เฒ่าเพิ่นก็
แม่เท้าก็ตัดเอาแล้วก็
สู้พี่น้องเอ้ย
ได้หลายเจ้
อืม แล้วแอนนาเพิ่นนี่ไปหาหน่อไม้แม่นบ่
หันไว้
<laughs> บ่ได้มานำพี่น้องแบ่งกันเนาะไป
มันก็จะไปหาหน่อไม้มันมียักษ์เนาะ
อืม ไปคนละทางกับแม่เฒ่า
ไปหายักษ์บนไปยักษ์ขนางเรา
อืม อืมโดยนี่นะ คือมันอยากอยากหลุดเบิดเลย
นั่นน่ะ
อืม
แม่เขาก็คงจะ
เป็นหางยาวเลย
ไปหาเก็บเบิ่งเทียน
ไปเก็บเอา ตัดบ่ไหว
จับไว้
โดนนั่นกับพี่น้อง เห็นแบบนี้แล้วก็อยากมากมากได้เฮาก็ได้ <laughs> อยากอยากเฮ็ดคือกัน
เอ๊ะใช่บ่
<laughs> อยากสิไปเฮ็ดอยู่ไส มันก็หลุด แบบนี้คักอยู่ดอกแบบนี้มันหลุดเลย มันขาดบ่เบิด มันขาดบ่เบิดพี่น้องเนาะ มีแต่ได้ด้นน้อยๆนี่แหละ
<laughs> มาเด้อมู มูสิไปเอาเม็ดนั่น
เดี๋ยวแม่เฒ่าตัวนี้เฮาเฮาดึงออกกิน แบบนี้ยังใครแน่เนาะอ้อน้ำน้ำ
เฮ้ยเฮ้ย
ใส่เกือบเข้ามาผัดบ่ได้มันหล่มพี่น้องเอ้ย
มันไปไม่ได้ได้น้ำนี่โอเคเอ้ย
โอ้ ค่อยๆเด้อ มีแต่ต้นแบบนี้แหละเนาะมันอันนั้นโอ้
โอ้ย
พื้นน่ะคักๆก็นะ
คักนี้ของมันยาก
มันเอาบ่ได้พี่น้อง <laughs> แม่น
มันได้มันเต้แต่น้ำได้ตุกตุก
อืม อืม
อืม
<laughs> แม่เฒ่าเพิ่นพันเล็กๆน้อยๆพี่น้องไอ้พันเอา
เออหาพันอันน้อยเล็กน้อยนี่แหละ
มันนั่นน่ะบ่ได้เนาะ ทางนี้แห้งหลายทางนี้ก็ เป็นกองอยู่พี่น้องเพิ่นตอมไปเนาะ
โอ้มันแม่
มันเป็นดินอันดินดินจักจัดสรรเพิ่นว่าเนาะ ดินจัดสรรแบบอันเพิ่นอาจจะแบบสิแบ่งดินขายบ่หรือว่าจั่งใดเนาะเพิ่นดุดออก แป้นพี่น้องไปทางนี้ก็บ้านสายบุญเลยเนาะทางหลังนี่แม่นเบิด เสียงรถแมคโครเพิ่น <laughs> ตึมๆอยู่ ได้บ่แม่เฒ่าตัวนะ
เออมันใครชื่อไปถือเอาสบายอยู่
อืม ฮะ เป็นพันเป็นพันเลย เออเด็ดดอก ตรงนี้พี่น้องมองเอาพื้นก็ได้มีแต่น้ำ <laughs> ฝนตกเนาะ ฝนตกก็แบบนี้แหละ มันแบบมันเป็นเพิ่นต้อมเข้ากันแบบนี้เราต้องได้เอาแบบเลื่อยอิหยังมาตัดเอา แม่เฒ่าเพิ่นก็มาผู้เดียวเอ้ยไอ้นาเพิ่นบ่ได้มานำเด้ ฮ่าสำหรับคนที่มีแรงเนาะเอาง่ายได้ไหมซำนี้ เพิ่นบ่ได้หวงหั้นนะพี่น้องซ้ำสิตัดเอา จูดถ่าน เราซื้อมันแฮงมันก็แพงเนาะ แต่ว่าแบบแบบนี้นะคัก โอ้ ตัวพุ่นก็หลายแฮงเลย มีหอมีหอดก้อนหน่อไม้โอ้ โอ้ โอ้ทางเทิงหั้นนะ คักอีหลี ย่างขึ้นเทิงก่อน ไปเบิ่งทางเทิง <laughs> ผู้แถวพุ่นกับพี่น้องหลายเพิ่นดุดจนฮอดพุ่นแล้วเนาะอ้อมหมดเลยป่านี่ พื้นมีแต่ต้นงามๆ <laughs> มากะยังขึ้นมาเนาะน้องราตรีล่ะ แม่เฒ่าก็บุกเป็นบุกเลยพี่น้อง ว้าเด็ดต่อ โอ้ ตัดให้ได้รถหนึ่งได้ไหมเฒ่าเด้อ <laughs> สิได้อยู่ว่ารถหนึ่ง
แหละ
บ่ได้ก็ได้สำได้ก็เอาเนาะ
ทำไมก็เอา
ดีกว่าเฮาไปซื้อได้พี่น้องเอ้ยเฮามาตัดเอาแบบสำแห้งเฮาหั่นแหละ
เออมือเชียงเงือก็ไปเลย
เมื่อยแล้วก็พักผ่อนเนาะสิเป็นหยัง
ว่านี้น่ะได้ล้อนึง
โอ้ได้หล่อเดียว
อืม
ตัดอยู่นี่บ่
ครู
อ๋ออยู่ป่าตัวนั้น
ก็ตัวนั้นเขาดู
อืม ได้ด้นน้อยๆก็อย่ามันพี่น้องเอ้ยไปเติมกัน มีจักมีหยังนี่โอ้มาตัดเอาคักแล้วพื้นเพิ่นหายเลย
ได้ล้อนั่นก็เขาจูบแล้วมันสบาย
อืม เอาอันน่ะน้ำไอ้ไอ้ธงน่ะเพิ่นจักเพิ่นย่างบ่ซะ ย่างบ่จักไอ้ธงน่ะ
แต่ยังอ่ะ
อืมเพิ่นเพิ่นมาตัดนี่คักแท้ใด
ถ้าห้าทิ
มันเพ่บ่
มันที่ที่
มันมันตัดบ่คักพี่น้องจักเพิ่น
พอจะเละ
จะคือเป็นน้ำหัวเทียน
แล้วเอามาตัดมันให้เรามันนะ
อืม
มันมีขึ้นมันยึดมีขึ้น
มันตัดบ่ได้เนาะ
ได้มีได้
เอาผ้าตัดมันก็อยากได้ซ่าแต่เก่านะพี่น้องอ้ายอ้ายอันน้องละตีกับอ้ายพามีเพิ่นนี่ดึงเลื่อยเฮานะ <laughs> ตัดเลื่อยสองคน
นี่
เออใครแน่
อืม
แต่ว่าเฮาเอาผ้าตัดมันผัดนานขาดเนาะ
เนี่ยค่ะ
มันก็ซ้ำแห้งเฮาแน่
อันนั้นเขาดูแล้วนี่เป็นลำแต่ไม่ใช่โอ้จูดก็จูดแล้ว
อืม โดย
เออ
แม่เฒ่า อันนี้ไปตัดเอาซ้ำนี่
ก็จะเอาผาได้
แม่เฒ่านี่ดึงดึงเอานี่แหละ <laughs> เพิ่นเก็บตัวมันอันนั้นพี่น้อง
ดึงเอานี่ เอาลำไยนั่นคือได้
อืม
บ่คันจูดแล้วจูดแฟนแล้วจูดใครด้วย มันคือยังง่าย
ฝนตกเนี่ยมันเลยเอาอย่างมันเปียก อืม อ้าวคุณเพิ่นได้ได้จักได้จักด้นพี่น้องเอ้ยรวมๆกันไป <laughs> ตัดด้นน้อยๆนะแม่เฒ่าเนาะ
เออเอาตัวน้อยๆทิ้งได้
สามแห้งนี่แล้ว
ทิ้งได้ เออจักแล้ว
จะ อันเป็นพื้นปะนางเพิ่นบ่หรือพื้นไผ แบบว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นมาดูดแคมมันแหละมันไหลลงคลอง <laughs> เดี๋ยวก็ง่ายขึ้น เอาไปบ่วิดเนาะสำนั้นมันก็อันนั้น
เพิ่นก็แป้งเลยเนาะ
แปลง
เฮาเฮาเอาตอนตอนนั้นเลยเนาะละตีตอนนั้นเนาะ
อืม ตัวนั้นและเบื้องนั้นพู้ ปะบนเพิ่นพี่น้อง <laughs> พลาดพลาด
เอาไหม
อืม เพิ่นหาสัตว์ตัวนี้พี่น้องได้บ่
บนก็ได้สิ
ดึงดึงเอานั่นแหละ เออตัดไปแท่นั้นน่ะ เพิ่นเพิ่นเพิ่นนั่นเลือกเอาตัวน้อยๆพี่น้อง
โอ้ย
แห้งบ่ถึง <laughs> ตัวหน้าก็เอาพอเอาได้อีดอก
แค่นี้เดิน เออได้อยู่
คอยดึง เออ ไม่น้อยๆพอได้ไปซ่อนไปหยังหั้นแหละ
เออพอได้ก็ ขึ้นไป
เกือบก็บ่ได้ใส่
มันยะน้ำนี่คือเกิด
เออ สัตว์สัตว์มาให้มันหอดทางพี่แม่เฒ่า เพิ่นจังบ่อยู่ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้องอยู่ทางนี้เนาะ เสียงรถแมคโครเพิ่นดุด สองคันพุรถจกดุดดุดดุดอันนี้ เพิ่นสัตว์เอาตัวน้อยๆมัน อืม นะ
จะมาที่ก็
ดึงไม้ออกไปให้แม่เฒ่าเพิ่นก่อนเนาะ
คนที่ย่างไปหาเจ้าให้เจ้า
แม่นบ่ไปเฒ่าไม้เจ้านะแม่นบ่
แม่บอก
เออ
เอาไหนแม่ เออนั่น
หานั่งมัดแอวกับบ่มัด ยาก
สัตว์ไปเนาะ
เออขาดออกไปทางไหน
เวลาเพิ่นรถดุดแล้วมันสิดุดดุดถิ่มเลย
แล้วผู้ผู้ผู้บอดบ้านหาก็สัตว์ไปอีก
บ่เห็นเด้
สัตว์ไปเรื่อยๆ
เออไปชัดไปชะนั้นบ่
อืมเบอร์สัตว์ความหอมค่ะ
ตามห้องนะ
พื้นเขา นี่ขั้นอันนี้เขาเอามัด มัดแอวมันนี่ เออมัดคอมันก็มัดมัดแอวมันน่ะ มัดยาวๆแบบนั้นแหละ มันมีถุงใส่
สัตว์ออกไปนอกพุ่นแหล้วเนาะเวลารถมันจังบ่ดุดถึก
ต้มเช็คเอาเลย
<sighs> พี่น้องมาเบิ่งทางนี้ก่อนอีหยังอันนี้
จะจับคนสิมัดค่ะ
ป้าพี่ช้างอันนี้ ป้าปะบนกาจับสิเนาะปะบนเนาะเว้ยจับดีๆเด้อ
แม่ข้าวเราสิเมื่อปิ้งพี่น้อง
ป้าย่านเด้กินบ่แม่เฒ่า
กินแล้ว
เออเฮ็ดจังไดเลย
ปิ้งเอา
ป้าตาย่านแท้อันนี้บ่
ปิ้งกับโก้ได้
โตยังมาเบิ่งใกล้ๆดูนะ
โตกับโก้
โอ้ดิโตแม่เฒ่ากล้าจับ อย่ามาใกล้เฮาเด้อ <laughs> แฮงมีน้ำนี่แล่นบ่รอดได้
เอาปล่อยไปนี่
ปล่อยเถอะมันตีคอ
เอาแล้วให้มัดคอมันอีกเลยมัดแอวมันเลยยังให้มัดคอมัน
ว้าย อย่าเด้ออย่าเด้อ
มันจะตีเนี่ย
บ่ให้ติง
อย่าปล่อยได้ไหมเฒ่าให้เฮาย่านได้
บ่ให้มันติงมันบ่ได้ตายมันก็ติง
บ่
เพิ่นย่าน ป้าค่ะกะเรียนนี่ อืม
มันมันบ่ได้ตายมันก็ติงแล้ววะเนาะ
เนี่ย
เล่าไปให้มัดคักอะไร
เออปะบนมันคือโตอันนั้นเนาะ
ฮะ
โตยังเกาะเพิ่นว่าก็หอกอย่างเงี้ยค่ะบ่
โตกับแก
อ๋อ
กับโก้
กินแบบจังไดกินได้นะ
กับปิ้งเอาเราอ่ะ
อืม
ผักโค
อืมผัดขัวเราอ่ะ
อ่า
จี้จี้แล้วก็โค
อืมเผาซะก่อน
อืม
เผาจะก่อนได้
อ้าว
ตัวใหญ่เนาะ
ใส่ถุงยางใส่ถุงยางค่ะ
ตัวใหญ่เติบ
ยางมันก็ได้ได้ถึงยาง
อามทันได้ถุงยาง
ทุกอย่างก็อยู่ในพระอีที
อ่ะอีเลยค่ะอีเลยได้บาทนี่
อืม อ่ะแม่เฒ่าเพิ่นก็มาเลาะตัดไม้พี่น้องเอ้ยแถวของเพิ่นดุดนี่แหละบุกเบิกนี่แหละเนาะ เออได้กับแก่เมื่อปิ้งแล้วบัดนี้ <laughs> โดยกินกินเที่ยงแล้วนะแม่เฒ่าเนาะได้ดนนี่ของไผตัวนี้เอาเลย
ใช่ไหม
โดยเอาสบายดีนะแม่เฒ่าเด้อ
สบายดี
เมื่อยก็พักผ่อนก่อน
สบายดี
<laughs> โดย อืมมาตัดไม้อยู่ดินจัดสรรพี่น้องทั้งหมู่บ้านสายบุญพี่แหละเนาะดินจัดสรรแบบ อ่าตามใจเลยพี่น้องเพิ่นก็ให้เอาแบบเอาได้สำใดก็เอาโลดเพิ่นว่าเนาะคะแนนมันตัดได้เพิ่นว่า
แม่
แม่เฒ่าก็คอยเอาพี่น้องเพิ่นก็มาผู้เดียวเนาะลูกสาวบ่ได้มานำ เอาพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องถ้าพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะโดยจากคลิปนี้เนาะน้องราตรีก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนที่รับชมคลิปและบ่ข้ามโฆษณาเด้อโดยจากคลิปนี้ไปแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี